สวัสดีครับแฟน volleyball ทุกท่าน เปิดรายชื่อ 14 ผู้เล่น volleyball หญิงทีมชาติเกาหลีใต้ ซึ่งจะพบกับทีมชาติไทยรอบแรกในวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน 2565 เวลา 19.00 น. โดยรายชื่อทั้งหมด 14 คนเป็นชุดที่แพ้ให้กับทีมชาติไทยเพียง 7 คนในรายการ VNL อีก 7 คนเรายังไม่ได้เจอนะครับ ดังนั้นทีมชาติไทยไม่ควรจะประมาท อีกทั้งทีมชาติเกาหลีใต้ได้เก็บตัวนักกีฬาฝึกซ้อมที่หมู่บ้านนักกีฬาจินซอน ตั้งแต่เดือนสิงหาคม และได้เดินทางไปฝึกซ้อมที่ประเทศบัลแกเรีย ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 20 กันยายนนี้ โดยมีแผนอุ่นเครื่องกับบัลแกเรีย 4 นัดด้วยกัน และเพื่อให้นักกีฬาได้มีการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมสภาพอากาศและเวลาที่นั่น รายชื่อนักกีฬาทั้ง 14 ท่านมีดังต่อไปนี้
ตำแหน่งเซตเตอร์หมายเลข 3 ยอมเฮซอน อายุ 31 ปี สูง 177 เซนติเมตร เซตเตอร์อีกคนหนึ่งหมายเลข 5 คิมฮาคยอง อายุ 25 ปี สูง 174 เซนติเมตร ตำแหน่งออปโพสิตหมายเลข 17 ฮาเฮจิน อายุ 26 ปี สูง 181 เซนติเมตร ต่อไปเป็นตำแหน่งหัวเสามีด้วยกันทั้งหมด 6 ท่าน กัปตันทีมหมายเลข 13 Park JeongAh อายุ 29 ปี สูง 187 เซนติเมตร ใน VNL ล่าสุดที่เจอกับทีมชาติไทยทำไปได้ถึง 12 คะแนน หมายเลข 19 เปียวเซิงจู อายุ 29 ปี สูง 182 เซนติเมตร หมายเลข 11 ปาร์คเฮมิน อายุ 21 ปี สูง 181 เซนติเมตร หมายเลข 20 ยูซอยอน อายุ 23 ปี สูง 174 เซนติเมตร หมายเลข 18 ฮวงมินขยอง อายุ 32 ปี สูง 174 เซนติเมตร ตอนเล่น VNL ล่าสุด เธอใส่หมายเลข 15 นะครับ หมายเลข 15 ลีซอนวู อายุ 20 ปี สูง 183 เซนติเมตร ตำแหน่งบอลเร็วหรือมิดเดิลบล็อกมีด้วยกัน 3 คน หมายเลข 12 ลีดายอน อายุ 20 ปี สูง 185 เซนติเมตร หมายเลข 9 ลีจูอา อายุ 21 ปี สูง 185 เซนติเมตร หมายเลข 6 ปาร์คอึนจุน อายุ 22 ปี สูง 187 เซนติเมตร ได้รับบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อม ได้เปลี่ยนตัวตอนนี้เธอกลับประเทศไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นฮันซูจี หมายเลข 1 อายุ 33 ปี สูง 183 เซนติเมตร ตัวรับอิสระหมายเลข 8 คิมยอนกยอน อายุ 28 ปี สูง 163 เซนติเมตร และคนสุดท้ายตัวรับอิสระ ฮันดาแฮ อายุ 27 ปี สูง 164 เซนติเมตร หัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือเฮดโค้ช คือซีซ่า เฮอร์นันเดส กอนซาเลส เป็นชาวสเปน